เก๋งแฮชแบ็กยอดนิยม สวยคม ไมล์น้อย สวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมินนี่นะคะ วันนี้เนี่ยมินนี่มาพร้อมกับ Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ จะสวยแค่ไหนเนี่ยมาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกระจังหน้านะคะ ออกแบบมาสวยแล้วก็เท่มากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ทำให้ดูเข้ากับรถแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวล้อนะคะ อันนี้จะเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ เลขยางคือ หนึ่งแปดห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบห้า นะคะ อันนี้นะคะกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ ก็มือเปิดประตูนะคะ จะมีที่กันรอยมาให้ด้วยนะคะ ทำให้ รถเราไม่เป็นรอย โอเค ไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ด้านหลังนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ สามารถใส่ของได้พอสมควร คันนี้นะคะ มีทั้งยางอะไหล่แล้วก็ที่เติมลมเลยนะคะ มีให้เลือกสรร โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันดีกว่าเนาะ โห ด้านในนะคะ จะตกแต่งเป็นสีดำนะคะ ก็สวยเท่มากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ก็เท่มากๆ นุ่มมากๆเลยค่ะ ก็ทำให้ระบายความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็ด้านในก็ค่อนข้างที่จะกว้างด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูตรงคนขับกันเลยนะคะ คอนโซลหน้านะคะก็ จะเป็นสีเงินตรงนี้นะคะ ตัดกับสีดำทำให้ดูเท่มากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ เพียง ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ห้าสิบหก กิโลเท่านั้นค่ะ ก็ถือว่าใช้งานน้อยเลยนะคะสำหรับรถ สาม ปีค่ะ โอเค พวงมาลัยนะคะก็สามารถ กดรับวางสายหรือว่าเพิ่มเสียงอะไรตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นวิทยุนะคะ สามารถใส่ ซี ดี ได้แต่ว่ายังไม่มีจอมาให้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็น แอร์ ออโต้นะคะ แอร์ก็คือเย็นมากๆเลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ก็ปรับง่ายมากๆเลย มีสาย ยู เอส บี มาให้ด้วยไหมเนาะ นี่ มีที่เสียบหัว ยู เอส บี มาให้ด้วยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยค่ะ อืม โอเค เดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง ด้านหลังนี่รู้สึกว่ามันจะมีเซ็นเซอร์สองจุดปะ อันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์สองจุดมาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ โอเค อึ๊บ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สิบหก วาล์วนะคะ แปดสิบหก แรงม้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี นะคะ เครื่องยนต์เนี่ยใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นคานพลาสติกนะคะ แล้วก็แก้มซ้ายแก้มขวาก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลย ฝากระโปรงเดิมด้วยนะคะ มีสติกเกอร์ครบเลยค่ะ โอเค รถสวยใหม่สภาพดีขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาบอกราคากันเลยนะคะ ราคาเจ้าคันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดจากรถใหม่ไปพอสมควรเลยนะคะ ก็ รถคันนี้ก็ไม่ค่อยต่างจากรถใหม่เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าสภาพดีมากๆ โอเค ถ้าเกิดว่าสนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ